สวัสดีครับพี่น้องครับผม เมื่อนี้พาพี่น้องมา ชมสวน ทุเรียนนะครับผม นี่ครับผมลูกเป็น ทุเรียนภูเขาไฟนะครับผม ทุเรียนภูเขาไฟนะครับ อันนี้คือ ลูกที่ใกล้จะนั่นแหละครับผมแก่เต็มที่แล้วครับผมเกิน120วันนะครับ ตอนนี้ก็จะมาดูวิธีการรับลูกของอาจารย์ เนียนนะครับผม เก่งทั้งวิชาตัวเลขแล้วก็วิชายุทธศาสตร์ <laughs> โอ้ อาบอนอา
แบบนี้
เออ
เออ
นี่ครับขึ้นอยู่บนต้นไม้ทุเรียนครับผม โอ้ไหน
มา
โยนไม้ไปนะครับผม เพื่อไปเคาะฟังเสียงว่าจะเป็นยังไงครับ จากผู้เชี่ยวชาญนะครับผม จบอัน วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ครับ <laughs> มันก็เกี่ยวกันเด้อครับน้องจบยังมากก็คือเก่านะครับ นี่ครับ หอดอยู่บ่ ประมาณ6-7 ปีนะครับตอนนี้โอ้แม่นอยู่บ่ เกือบ10 ปีแล้วครับพี่น้อง10 กว่าปีแล้วครับตอนเนี้ย จะเก็บแล้วครับพี่น้อง มืดแล้วเนี่ย ก็บือนิ้ง ปิดไอ้พนักบึ้งมาน้องกี่ล่ะ อันนี้จะเกิดกรอบอันนะสวย
ชำนาญการมาเลย
โอ้โหครับผม สุดยอด <laughs> เยี่ยมจริงๆครับ
แมมโบอาทิ
หนึ่งสองสาม โอ้โหพี่น้องครับ อันนี้เป็นมุมกล้องอีกมุมกล้องนึง โอ้โหฝีมือครับอากิยอมย่อยเลย
วันไหนก็ต้องตรง
นี่ครับผม มาลุยกันต่อครับผม ตอนนี้ก็ใส่ตะกร้า ดึงเอาครับผม ปลอดภัย โอ้โหเสียง นกกระปูนะครับผม
มองหาตัวชื่อ
จริงๆไอ้ประมาณ 4-5 โลนี่นู่
เกณฑ์แล้วนู่
ลูกมัน
ยืนตักกล่อง
เต็มที่แล้วพี่น้องเนี่ย มันออกเหลืองแล้วครับผมจากเขียวออกเหลืองครับผม เขาเรียกว่าหมอนทองของแท้ครับ
เดี๋ยวมาเนาะ
เดี๋ยวเบิ้ง
เยอะแล้วเนี่ย
ไม่มี อ๋อต้องเลียเบิ้ง มันโมมีน้ำนะครับผมมันแห้ง
เจ้าที่ไก่เจ้าเจียอะไรบนเบ็ดเบ็ด
นี่ครับ
คู่จะยวงเลย
ถอดจามอันไหนจานยงเลยบ่เจ้าเลย
เนี่ยฟ้าตัวไอ้มาตุกตกทุบแล้ว ลาจะได้นะ
พอแล้วไล่เฉยเลย นี่ครับพี่น้อง นี่คือคนเก็บหมาก
ทางน้อย
กว่ากันแก๊ส
เอานี่สัตว์ตรงนี้
โปชิมแล้ว
สัตว์ตรงนี้ มันนี่
นี่ครับผม
เบิ่งมาไหน
โอ้
ยืนอยู่บนอะไรเนี่ยอันลอยเงี้ยลอย
งานจง
ดึงดึงให้ดึงพอ ดึงอ๋อเท่านี้ นี่ครับ อุ้ยอ่าน
มีใกล้เหรอ
อันยงยงอันโรเจเลยอันเลย
ดีตบ
พี่น้องเห็นบ่ครับผมเทคโนโลยีสมัยใหม่ <laughs> แต่ว่าศีรษะว่าการโยนขึ้นนะครับผม เขาก็จะเอา ตะกร้าไปครอบลูกไว้นะครับผม ไปครอบดันไปหาลูกแล้วก็ให้คนข้างล่างดึงขึ้นมันตึงนะครับผม ลูกอะซีบอ นั่นครับผมแล้วก็ดึง เอา โอ้
ต้องว่าเป็น
อย่างพอตึงอะไรตึงอ่ะตอนแรกอ่ะ
แล้วยัง
ดึงแล้วเตอร์แต่มันติดนะ
อันนี้เดินตึง ตึง รุ่นตา เอา โอเค เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับผม นี่ คืออะไรอ่ะ คืออย่าบอกพี่น้องต้องเคาะก่อนด้วยครับผม อันนี้
บางเล็กหลับเลย
มาเลย
จับมันในคลิปน่ะ
ในคลิปอะไร นั่นใจเอาอันใจเยอะเลย
ดูแล้ว
เวียนทันทีอันเวียนอะไรทุก
แล้ว
ก็มาไอ้ใจกัดงานเลยไหมไอ้เวียนไม่เคยเขาว่าตัว
น่าตื่น
ที่ปืดมัน
แบบอะไรแนวก็เราบุญนี้แมลงวันทองมันจะเจาะอะไร
ตามเบิ้ง
อ๋อเนี่ยอ๋อบักล่ำกี่นะบักแฟนอ่ะ
ว่าปืดที่เบิ้งนั้น ตักมูลดอกมูลไปนะ
น่าก็เบื่อแล้ว
บินแล้ว
สี่โมง
เป็นได พอใดครับ เนาะใส่เนาะนี่ครับ
ช่วงวัน
ร้อย เอ๊ะก็คืออะไร ก็คือเลย
เรื่องบนโป๊ะนั่น
คืออยู่บ่
ก็ดูกับตา
แน่แน่ เออ เสียง นั่นเลย
กลิ้งนะ กลิ้งไม่จัด
อะไรแบบไรเลย
แบบเลย
แบบไรอยู่วะกงโด ไอ้
นั่นเป็นตู้กระถ้อยสั่งบนมาเซ่
จะน่าเบิ่งแล้วหดถอย
ที่ไหนซอย
เกาะหลักเลย เวียนเกาะเลย เสร็จแล้วนี่
ตักที่โต๊ะมันเป็นโต๊ะหุ้มเฮ
ไป
แบบไรเลยเหรอ สองลูกเลยบ่ อันตรงเนาะ
ต้องเดินเนี่ย
เนาะดึง ไม่เกาะแน่นึงอันเกากำใส่นึงอ๋อ เชือกน้ำ
โอ้ย
เออ
บ่ใช่
ไปสร้างเลย ไปสร้างเลย เห็นว่าพี่น้อง ได้ปะ เสร็จแล้วปะ
ลงซะ
ยังครับยังครับ หลักทุเรียนครับ
หลักทุเรียนเจ้าของ <laughs> นี่ครับ
ตาเอ๊ตาเอ๊ เซเลยจงซะ
โอเคนะครับผม เนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ครับผม สวัสดีครับผม
ปักขาว